ก็ได้เข้าไป เรียนรู้กับกลุ่มนะครับ กลุ่มนี้เดิมทีแล้วก็ขายข้าวบรรจุถุงนะครับ แล้วก็พัฒนามาเป็นข้าวธัญพืชผงพร้อมชงนะครับ ทาง โครงการของพวกเรานะครับทางกลุ่มของพวกเราแล้วก็นักศึกษาแล้วก็คณะอาจารย์นะครับ ได้เข้าไปเรียนรู้บริบทเกี่ยวกับชุมชนนะครับ แล้วก็ได้เจอปัญหาที่เราต้องได้แก้ไขก็คือ แพ็กเกจครับยัง ไม่เป็นที่ดึงดูดเท่าไหร่ แล้วก็ทั้งสูตรของข้าว เรื่องของรสชาตินะครับ แล้วก็ได้เพิ่มของช่องทางการตลาดเข้าไปอีคอมเมิร์ซนะครับเพื่อให้ชุมชนได้มีช่องทางการขายหลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็ได้พัฒนาตัวข้าวผงนะครับ จาก เดิมเป็นกล่องนะครับ ก็พัฒนาเป็นซอง แล้วก็ทั้งสีของแบรนด์ทั้ง แพ็กเกจข้างในนะครับ ได้มีแบบอะไรที่แบบดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ จากเดิมทีมันเป็นกล่องที่เหมือนกล่องสบู่นะครับ แล้วก็พัฒนาช่องทางการตลาดนะครับ ก็เพิ่มทั้ง Line OA Line My Shop นะครับ ทั้ง Shopee Lazada หลากหลายช่องทางเพิ่มขึ้นนะครับ
ก็พวกเราได้เข้าไปพัฒนาในการ ทำกิจกรรมจัดทริปการท่องเที่ยว one day trip two day trip นะครับแล้วก็มีการจัดทำ packaging ให้กับ กลุ่มวิสาหกิจภายในชุมชนด้วยนะครับโดยจะมี 4 กลุ่มวิสาหกิจนะครับก็จะมีกลุ่มจักสานกลุ่มทอผ้ากลุ่มโฮมสเตย์แล้วก็กลุ่มศูนย์การเรียนรู้นะครับ โดยที่ พวกเรานะครับได้เข้าไปพัฒนาแล้วก็ช่วยจัด packaging ให้ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ
กลุ่มชุมชนวิสาหกิจ U2TC หมู่ 8 บ้านดอนสายนะคะ แต่เดิมแม่แกทำปลาร้าบองค่ะ และทีนี้กลุ่มพวกหนูก็เลยมีความที่จะพัฒนาการนำปลาร้าบองไปทำเป็นผงปลาร้าบองค่ะ โดยการที่นำปลาร้าบองสูตรของแม่แกนะคะ ไปอบค่ะ แล้วก็ไปปั่น แล้วก็ร่อนค่ะ ได้ผงปลาร้าบองมา ผงปลาร้าบองเรามีความพิเศษตรง เป็นผงอเนกประสงค์ ผงโรยข้าว ผงหมาล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนำไปทำยำขนมจีน แล้วก็น้ำยากึ่งสำเร็จรูปได้ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้เข้าไปช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่มแม่บ้านนะคะ เป็นการเพิ่มรายได้แล้วก็สร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับกลุ่มแม่บ้านเพิ่มมากขึ้นค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับโครงการนะครับออมสินยุพัฒน์นะครับที่ได้ให้โอกาสเข้าไปช่วยเหลือในชุมชน แล้วก็ส่วนที่พวกเราได้เข้ามาครับได้เรียนรู้ระบบ เขาเรียกว่าธุรกิจเล็กๆนะครับ เกี่ยวกับวิสาหกิจเขาทำยังไงเขามีพื้นฐานยังไงเขามีความเป็นมายังไงเราต่อยอดอะไรได้บ้างครับ ก็ขอขอบคุณทั้ง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
เราก็ขอ ขอบคุณธนาคารออมสิน โครงการออมสินยุวพัฒน์และก็มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ ที่จัดกิจกรรม ในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งทำให้พวกผมได้มีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ แล้วก็ได้เข้าไปเรียนรู้ความต้องการของชุมชน และเข้าไปพัฒนาชุมชนให้เกิดความก้าวหน้า แล้วก็ ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ